สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกคน หลังจากฝนตกหยุดแล้วก็มื้อนี้อากาศเย็นเย็นค่ะพี่น้อง อากาศเย็นมานั่งชิลๆที่ร้าน อาหารอิสานบ้านบึงค่ะ มีเมนู หลากหลายให้เลือก ค่ะ เชิญเด้อค่ะพี่น้อง ซุ้มยังว่างอยู่ค่ะ ซุ้มยังว่าง ให้พี่น้องได้นั่งฟังเพลงม่วนๆกับร้านอิสานบ้านบึง ค่ะ หลังจากฝนหยุดแล้วเชิญจ้า มามา พี่น้องมา ฟังเพลงม่วนๆเพราะๆที่ร้าน อาหารอิสานบ้านบึง จ้ะ เชิญพี่น้องทุกๆคน เหมาะมากๆค่ะมื้อนี้เหมาะมากๆเพราะว่า หลังจากฝนหยุดแล้วเนาะ อากาศเย็นสบายนะคะพี่น้อง นะคะ อากาศนั้น ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคน ที่แวะ มาอุดหนุน ร้านอาหารอิสานบ้านบึง ขอบคุณพี่น้อง ที่ แวะเข้ามานั่งชิลๆ ที่ ร้านอาหารอิสานบ้านบึง อบอุ่นมากๆค่ะมื้อนี้ อบอุ่นมากๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ เย็นสบายเนาะมื้อนี้ฝน ก็ตกแฮงแฮงค่ะ ฝนหยุดตก พี่น้องก็แวะมาให้ กำลังใจ ร้าน อาหารอิสานบ้านบึง ค่ะ มา ฟังเพลงม่วนๆนำกันค่ะพี่น้อง ฟังเพลงม่วนๆฟังเพลงเพราะๆ บางมื้อก็ หลายบางมื้อก็น้อยก็เป็นธรรมดาแล้วเนาะค่ะ ร้านอาหาร มื้อหลายมื้อน้อย มื้อนี้ยายนง ขอบคุณลูกค้าทุกทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ชมบรรยากาศยามค่ำคืน ทุ่มกว่าๆ นี่ล่ะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง